ร้อนนะแม่ ลูกใครไปเอาถ้วยมาให้ถ้วยน้ำพริกมาอีก5ถ้วย ขอถ้วยน้ำพริกแบบนี้ลูกประมาณนี้
ออกครับ เอาฟันออกแล้วเคี้ยวไก่
ออสไปยืนนี่
เอาไปยืนข้างเขาเดิน
แล้วไปร้องเพลง
ร้องเพลงได้เวลา
รายการต่อไปนะครับจะเป็นน้ำพริกบ้านนาปลาทูบ้านสวนปลาทูน่ะ ก็ให้เขาทอดแล้วนะครับนะ
มีเครื่องตำอะไรบ้างพี่ติแนะนำหน่อย
ก็ เราจะใช้ที่นี่เราจะใช้กะปิคลองโคนนะครับ
โอ้ย
กะปิคลองโคนนะครับ
ดังดัง
กะปิแล้วก็ใส่น้ำตาล
แล้วเราใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วเราก็ใช้อะไรครับอันนี้
กระเทียม
กระเทียมกระเทียมกระเทียม เทียมสุดยอดกระเทียม
เก่งมากลูกชายเก่งมาก
ท่านไหนจะ3ครกแรกครับ3ครกแรกใครอยากได้ครับยกมือครับ1 2ครับ
ไอ้พี่ตามทีละครกเลยเหรอ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวตาม3ครกไง โอเค
โอ้ท่านี้มันต้องสองท่าแล้วพี่ติ
นะ ว่าไงนะ
ทำไมพี่ไม่ตำกระเทียมกับพริกก่อนอ่ะ
เดี๋ยวครับ อันนี้มันเป็นสูตรครูติไม่ใช่สูตร ครูออส
อ๋อที่ถามเนี่ยคืออยากจะรู้ไง
ครับ
อยากจะรู้ว่า
อันนี้คือสูตร
คือพริกเนี่ยนะครับกระเทียมกับพริกใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ผมอยากให้มันมีเม็ดพริกที่งามๆอยู่ปนกับว่า
อ๋อไม่ให้ละเอียด
ไม่อยากให้ละเอียดทีเดียวนะครับ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว มันสูตรใครสูตรมัน
ไม่งั้นมันจะละเอียด
ถ้าเป็นภาษาบ้านผมเรียกเสื้อนอกใครเสื้อนอกมัน
ได้เส้นนอกใครเส้นนอกมัน
อ๋อสูตร อ๋อผมไม่คุยอ่ะ
ไอออสยังไม่คุยเลยออสยังไม่คุยเลย
น้ำพริกอะไรเนี่ยออส
น้ำพริกบ้านนาปลาทูบ้านสวน
ฮะ ออสบอกน้ำพริกป่น
ไอ้นี่อะไรเนี่ย อะไร
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
เห็นไหม
มะม่วง
มองโลกในแง่ดี
แอปเปิ้ล
นี่มะนาว
นาวอันนี้มะนาว
มะนาวอันนี้มะนาวถูกต้อง
ใส่กี่ลูก ลูกสองลูก สองลูก
มะนาวกับมะพร้าวรสชาติเหมือนกันไหม
ไม่ดีบอก
ไม่ดี
ครับ
มะนาวเป็นไง
เค็ม
มะนาวเค็ม
แล้วมะพร้าว พร้อมไม่เค็ม
มะพร้าวไม่เค็มแต่มะนาว
เค็ม
เค็ม
มะนาวมะพร้าวเปรี้ยวหรือเปล่า นะลูก
มะพร้าวเปรี้ยวไหม
มะพร้าวเปรี้ยวดิ
เฮ้ยพี่ติเสร็จแล้วเหรอ
ยังกำลังบีบมะนาว บีบมะนาวก็ถือว่าเสร็จแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
อ๋อใส่น้ำ
น้ำนิดหน่อย
น้ำบริสุทธิ์นะครับ อันนี้น้ำบ้านพระครูตินะครับ
ถ้าสมัยก่อนก็ต้องอุ่นนะ
ใช่ครับ
แต่นี่ไม่เป็นไรน้ำบริสุทธิ์
น้ำบริสุทธิ์ครับ
น้ำยังไม่เคยผ่านพรหมจารีมาก่อน
เหรอ น้ำบริสุทธิ์
ครับ
โอ้ยอย่างนั้นพี่ก็เจอบริสุทธิ์ทุกวันเลยดิ
ใช่ฮะ
ไม่เคยผ่านพรหมจาโบมาก่อนอะ
มาลายลี
บีบอะไรเนี่ยบีบอะไร ไม่ดาว
มะพร้าว
ไม่ดาว
ส้มโอ
ไม่ดาวเอ๊ะ
ฟักแฟง
ไม่ดาวอ่ะ
แตงโม
ไอ้มอยอิ่ม
ช่วยกราบเรียนพี่วินัยเลยนะครับ แม่ ไปกราบเรียนเชิญพี่วินัยเลย
อ๋อวันนี้ให้เกียรติ
เสียงเพลงได้เลย
พี่วินัยไกรบุตรอุตส่าห์มา
อ๋อวินัยไกรบุตร
มาดูรัต
ฮะ
มาดูรัต
พี่เรียกเมียว่าแม่ป่ะ
ไม่
มันเขาบอก
อันนี้จริงยังไม่ได้นะไม่ต้องชิมก็ได้นะ
ไม่ต้องชิมพี่
ยังไม่ต้องชิมไม่ใช่จริงๆอีกหน่อยก่อนดูแล้วโอเคไหม
แต่ดูรสชาติก็น่ากินนะดู หน้าก็โอเคเลย
ดูแล้วหน้านะใช้ได้นะ
อันนี้พี่ชิมยังเนี่ย
ไม่ต้องชิมยังไม่ได้ชิมเลย
ไอ้ลองชิม
แสดงว่าพี่ก็มีสูตรอยู่แล้ว
อร่อยไม่ต้องชิม
ใส่น้ำด้วยให้มันดูมี เป็นน้ำหน่อยเป็นน้ำมีนวล
นั่นครับมะเขือพวงนี่ผมใช้โขลกเอา
หรือว่ากันเค็ม อ๋อมะเขือพวง
วิธีเขากินกับผักอะไร เครื่องเคียงมีอะไรบ้างผักอะไรกิน
แล้วพี่มั่นใจเหรอว่าไม่เปรี้ยวพี่หรือว่าพี่รู้สูตรของพี่แล้ว
เดี๋ยวพี่ให้ท่านนะครับ พี่ให้ท่านชิมนะ
ครับ
รบกวนท่านชิมนะครับว่า
เป็นไงขาดอะไร
รสชาติเป็นยังไงก่อน
ทำไมพี่ไม่ชิมอ่ะพี่ทำไมพี่ไม่ชิมพี่เหมือนคนเก่งไงโคตรอร่อยเลยพี่
เหรอ
อย่างนี้ใช้ได้ยัง
ต่อหน้าหลวงพ่อแดง
ไม่ต้องชิม
ไม่ต้องชิมไม่เก่ง
เฮ้ยอย่างนั้นพี่
นี่พี่ตั้งแต่เกิดมาพี่ตำไอ้น้ำพริกนี่ตลอดเลย
ไอ้พี่ชูสีสะคกได้ไหม
ไม่เอาอ่ะมันเราไม่ได้สูตรเขาตำเยอะอย่างเงี้ยไม่มีทางอร่อยแบบนี้ไม่แสดงว่าเขาตำบ่อย
เออ
อร่อยจริงๆพี่
เดี๋ยวดูหน้าตาแล้ว
คนไหนชอบกินเค็มก็อาจจะใส่น้ำปลา ถ้าอยากเป็นโรคไตก็ใส่น้ำปลาไปหน่อย
อ้าวเดี๋ยว
ใช่ไหม
ออส
รสชาติดี
ลุงบอกที่โต๊ะให้คุณป้านี่โต๊ะนี้เลยลูก
อร่อยอร่อยจริง
โต๊ะนี้เลยลูกช่วยหน่อยเนี่ย
อ๋อถือไปถือไป
นี่เลยคุณลุงคนนี้เลยลูกนะคุณลุงรับหน่อยครับคุณลุงสัมพันธ์ครับ
ถือดีๆระวังเด็กกัดคอนะครับเพราะว่าเขาหิวด้วย เคยกัดคอคนไหมไม่เคย
โอ้ยพี่ยังไม่ได้ชิมเลยพี่เด๋อโอ้ย
เอา เดี๋ยวบนตีเดี๋ยวมา
อ๋อเดินได้ไหมลูกอ๋อเดินไปให้ได้ไหมอ๋อให้อ๋อมา
อ๋อเดี๋ยวได้แบงค์พันลูก
เอาอ๋อเดินไป
อ่ะเดินไปเลยเสียบนตี
ถือสองมือลูก
ทิปหลานมา1,000เลย ฮะยังไม่เป็นไรให้เดี๋ยวครูให้ยืมก่อน
กลัวเสียพันวิ่งมาเอาซะอย่างนั้น กลัวเด็กเดินไป อร่อยจริง
เออ ฝีมือ
นี่คือ บอกว่าสามถ้วยใช่ไหม
เออถามด้วยจริง
ใช่
อันนี้3ถ้วยไหม
อ๋อครกหนึ่งสามถ้วย
ไม่ใช่มันกันแล้วแต่
ครับผม
เอาครับอีกถ้วยหนึ่งครับทางไหนทางนู้นแล้วกันไป ลูกเอาไป พี่ครับพี่วินัยทานข้าวก่อนไหมครับ ลองน้ำพริกไงทางอิ่มหรือจะลองครวญเพลงไปก่อนไหมก็แล้วแต่พี่
คนไปเรื่อยนะ
ได้ครับแล้วแต่พี่นะ
โอเคโอเคไปเรื่อย
ตรงนี้โอเคละ
ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่เรียนเชิญพี่ครวญเพลงก็ได้
ไอ้พี่ ติพูดแนะนำร้านหน่อยอยู่ตรงไหน
อ้อม ไหนนะครับ
น้ำร้านที่อยู่ตรงไหนของ
ไม่กอง
ซอยวัดสวนแก้วอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ปากหมุดมาตรงไหน
คุณปักหมุดหรือ search Google Map เลยนะครับพิมพ์คำว่าบ้านพระแล้ววรรคนิดหนึ่งครูติ นะครับรับรองว่าเดี๋ยวอากูจะพามาถึงบ้านพระเพื่อจะได้รับ ชิมความอร่อย
เปิดกี่โมงปิดวันไหน
10:30 ถึง 1 ทุ่มและแอบว่าต่อไปอาจจะยืดไปสัก 2 ทุ่มครึ่ง
เปิดวันไหนหยุด
หยุดวันจันทร์อังคาร2 วันครับ
ไปไหน
จันทร์อังคารไม่ได้ไปไหนครับพักผ่อนมั้ง
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
นะ
ไอ้ที่เหลือชอบไปไหน
นะ
ไปได้ไงพี่ก็บอกนี่ไปดูหนังไอ้อายาลาแม่กลอง
เออไปดูอะไรไม่เอาเออหนัง
โรงหนังเคยมาเล่นเปล่า
ยังอยู่อีกอ่ะ
คือที
เล่น
่ ขอบคุณมากอันนี้นะครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ห้าสิงห์รามาเคยไปป่ะ
เดี๋ยวทีนี้ครกต่อไปเป็นของน้าเด๋อกับพี่วินัยแล้วก็ท่านทุกท่านที่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ อีกนิดก็ได้เปิดแม่อย่าเข้ามาใกล้ อ่อนๆ
ยังร้อนอยู่เลยค่ะ
น้ำพริกบนโต๊ะก็มีนะครับ